ดินเนอร์ฉลองครบรอบ แปด ปี ที่พวกเราสองคนนี้ได้เป็นแฟนกันมา จนถึงขั้นได้เป็นสามีภรรยากันเลยทีเดียวนะ วันนี้ก็จะเป็นวันสำคัญของกล้วยกับอาริฟนะคะ วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันสิบห้า วันที่พวกเราสองคนได้ตกลงปรงใจที่จะคบกันเป็นแฟนค่ะ ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็ครบ แปด ปีแล้วนะ พวกเราก็เลยพากันมาดินเนอร์ที่รีสอร์ทที่เดิม ในบริษัทที่อาริฟทำงานอยู่นั่นแหละค่ะ ก็จะไปที่อื่นทำไมล่ะคะ ในเมื่อสถานที่ใกล้ตัวของเราเนี่ยมันก็ดีมากอยู่แล้ว จะมีคนชอบมาคอมเมนต์ถามอยู่ตลอดว่าอาริฟเนี่ยทำงานอะไร ความจริงเรื่องนี้โดยส่วนตัวแล้วกล้วยก็ไม่ชอบให้คนมาถามเท่าไหร่หรอกนะคะ เพราะคนนิสัยไม่ดีก็จะชอบเอาไปนินทาอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็ชอบเอาไปเปรียบเทียบกับคนนั้นคนนี้อยู่ตลอดเวลา ชีวิตมาดามที่ได้สามีต่างชาติ ถ้าจะไม่ให้ถูกเหยียดหยามก็ต้องได้สามีรวย แล้วก็หน้าที่การงานดียังไงล่ะคะ ก็ได้แต่หวังว่าปีนี้ปี สองพันยี่สิบสาม แล้ว คนที่มีความคิดลบๆ แล้วก็คนที่ชอบบูลลี่คนอื่นจะหายไปตลอดกาลเลยนะคะ ถึงแล้วค่ะ นี่ก็จะเป็นข้างในบริษัทที่อาริฟทำงานอยู่นะคะ แต่โซนเนี้ยก็จะเป็นโซนสวัสดิการของพนักงาน ที่เห็นตึกสีครีมแล้วก็กระจกสีชา ก็จะเป็นตึกสำหรับฟิตเนสนะคะ ลืมแนะนำไปวันนี้เพื่อนที่จะมาร่วมดินเนอร์กับเราก็คือเมซี่กับสามีของนางค่ะ ตอนนี้เมซี่นางก็ท้องได้หกเดือนแล้วนะ แต่ดูสิดูหุ่นนางสิยังหุ่นดีอยู่เลย แตกต่างกับกล้วยมาก ฉันชักจะเริ่มหมั่นไส้เธอแล้วนะเมซี่ อย่าทำตัวให้มันสวยเด่นจนเกินไป ฉันขอร้องละฉันขอร้อง แล้วตึกที่พวกเราจะไปดินเนอร์กันก็คือตึกนี้นะ ตึกที่มีชื่อว่า Tofaş Academy บริษัทนี้ก็จะเป็นบริษัทผลิตรถยนต์สัญชาติตุรกีที่มีชื่อว่าโทฟัสหรือเฟียสซึ่งตึกนี้ก็จะมีเอาไว้ให้พนักงานได้มาเรียนรู้แล้วก็ศึกษาดูงาน เพิ่มเติมจากที่ทำอยู่จะได้มีความเชี่ยวชาญมากขึ้น เวลาจะสอบเลื่อนขั้นเนี่ยก็จะมาสอบที่ตึกนี้ด้วยล่ะค่ะ ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยกิจกรรมต่างๆ ก็จะอยู่ที่ชั้นสองนะ ส่วนชั้นแรกก็จะเปิดเป็นร้านอาหารที่พวกเรากำลังจะไปอยู่นี้แหละค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปทานอะไรนั้นกล้วยกับเมซี่ก็ขอแวะมาเข้าห้องน้ำกันก่อนนะ คนท้องก็ต้องเข้าห้องน้ำบ่อย อันนี้เข้าใจค่ะ แต่กล้วยนะก็ชอบเข้าห้องน้ำเหมือนกันนะ แต่ไม่ได้ท้อง พอพวกเราเข้าห้องน้ำกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนั้น ก็ถึงเวลาที่พวกเราจะไปดินเนอร์กันแล้วจ้า แต่เอ๊สามีของพวกเรานั่งอยู่โต๊ะไหนกันนะทำไมไม่รอพวกเราเลยเนี่ย แต่กล้วยจำได้ว่าอาริฟเขาบอกจองโต๊ะไว้ด้านนอกนะ กล้วยก็เลยบอกให้เมซี่เดินไปด้านนอกเลย ช่วงเนี้ยอากาศร้อนนะ แล้วข้างในก็เปิดแอร์เย็นฉ่ำมาก เราจะไปนั่งด้านนอกกันจริงๆหรอเมซี่ ฉันชอบแอร์ด้านในมากกว่านะ เมซี่บอกอย่าขัดใจคนท้องค่ะ ตามฉันมา นี่ไงบรรดาสามีขัดใจเมซี่แล้วหนึ่ง มานั่งหลบมุมอะไรกันตรงนี้ ไปไปไปเปลี่ยนที่ไปนั่งโต๊ะริมสนามหญ้าเลย ตรงที่มีร่มกลางนะ เออ โต๊ะนี้แหละ มุมนี้แหละ จะได้ถ่ายรูปสวยๆ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งแล้วนะคะ แต่ดูสิ แดดยังแรงอยู่เลย ช่วงซัมเมอร์ที่ตุรกี พระอาทิตย์จะตกดินเวลาสองทุ่มครึ่งนะ ทุกคนดูสิคะ เมซี่นางหิวแล้ว นางก็เลยกินขนมปังรองท้องไปก่อน นางบอกคนท้องก็อย่างเงี้ยแหละ รอไม่ได้ ถ้าหิวก็คือต้องกิน ไปค่ะ สั่งอาหารกันเลยดีกว่า เมซี่นางหิวไม่ไหวแล้วเนี่ย สงสารหลาน อาหารที่กล้วยจะสั่งในวันนี้ กล้วยก็จะสั่งสองอย่างอีกแล้วนะ มาครั้งที่แล้วกล้วยเห็นอาริฟสั่งเมนูตับวัว มันอร่อยมาก วันนี้กล้วยก็เลยจะสั่งด้วยค่ะ แล้วอีกหนึ่งเมนูที่กล้วยจะสั่งก็คือตัวนี้ มันคือพิเด เรียกอีกอย่างก็คือพิซซ่าตุรกีค่ะ เป็นไส้เนื้อด้วยนะ ส่วนของเมซี่นางสั่งเป็นผัดมักกะโรนีแล้วก็สเต็กเนื้อจานนี้ค่ะ ดูสิคะเมซี่นางก็ยังกินขนมปังอย่างต่อเนื่องกล้วยก็เลยบอกให้อาริฟเรียกพนักงานมาบัดเดี๋ยวนี้ ฉันจะสั่งอาหารแล้ว แล้วพนักงานก็มาจดเมนูไปค่ะ ว่าพวกเราเนี่ยสั่งอะไรไปบ้าง พอสั่งอาหารเรียบร้อยแล้ว พวกเราก็มานั่งเมาส์มอยกินลมชมวิวกันต่อเลยจ้า ดูสิเขามีสนามหญ้าให้พวกเราไปเดินเล่นเดินย่อยกันด้วยนะ แต่พวกเราก็ยังไม่ไปเดินเล่นกันตอนนี้หรอกค่ะ เดี๋ยวรอให้กินอิ่มกันซะก่อน ระหว่างที่รออาหารพวกเราก็พากันเมาส์มอยกันไปพลางๆกล้วยก็คุยกับเมซี่นะคะ ว่าพวกเราเนี่ยตัดสินใจกันถูกหรือเปล่าเนี่ยที่มานั่งกันข้างนอกแบบนี้ แต่เมซี่ก็บอกว่าเอานะ เดี๋ยวรอพระอาทิตย์ตกดินก่อนเดี๋ยวมันก็เย็นเองนั่นแหละ คนส่วนใหญ่ก็จะชอบมานั่งข้างนอกแบบนี้แหละค่ะ เพราะว่ามันวิวดี แถมยังสูบบุหรี่ได้ด้วย คนที่เนี่ยสูบบุหรี่กันจัดมากทั้งหญิงแล้วก็ชาย เย้ อาหารก็เริ่มทยอยกันมาแล้วค่ะ เริ่มจากสลัดก่อน จากนั้นก็เป็นผัดมักกะโรนีของเมซี่ ดูสิคะนางดีใจใหญ่เลย แต่วิถีของผู้หญิงอย่างเราเรานั้น ก่อนจะทานอาหารเราก็ต้องถ่ายรูปก่อนสิ วินาทีนี้แหละที่บรรดาสามีจะมองตาแล้วก็เข้าใจกันโดยอัตโนมัติ เขาก็คงคิดในใจว่าอีพวกนี้มันถ่ายรูปกันอีกแล้ว มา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 ลองชิมผัดมักกะโรนีของเมซี่ดูหน่อยว่ามันจะเป็นยังไง มันจะแซ่บไหม เออ มันก็ได้อยู่นะ ได้อยู่แปลว่าก็แปลว่าได้นั่นแหละ นี่นี่นี่ก็อยากลองตัวนี้ค่ะ มันคือสลัดเห็ดแชมปิญองคลุกด้วยโยเกิร์ตนะ พอกินเข้าไปแล้ว อือหือ อร่อยมากๆเลยค่ะกล้วยชอบมาก แล้วเมนูของกล้วยกับอารีฟก็ตามมาเสิร์ฟแล้วนะ เป็นเมนูตับวัวคลุกแป้งทอดค่ะ วันนี้อารีฟก๊อปปี้เมนูของกล้วยไปทั้งดุ้นเลย แล้วก็สเต็กของเมซี่ก็มาเสิร์ฟด้วยเช่นกัน ดูสิน่าทานไหมคะ เช่นเคยจ้า เราก็ต้องถ่ายรูปก่อนสิวิธีเน็ตไอดอล ถ่ายรูปเสร็จก็เริ่มทานกันได้กล้วยขอโรยเกลือก่อนนะ เอาเอาเอาอารีฟกินโชว์หน่อยจ้า เมนูที่เป็นตับวัวเนี่ยอารีฟเขาก็ชอบนักละเป็นเมนูที่โปรดปรานสุดๆ แต่ตับไก่เขาไม่ชอบนะ แต่ตับอย่างอื่นนะเขาก็ชอบอยู่ อุ๊ยฉันพูดอะไรออกไป <laughs> มาดูเมซี่กินสเต็กเนื้อวัวกันดีกว่า เมนูเนี้ยกล้วยก็ยังไม่เคยสั่งเลยนะ อ่ะลองกินหน่อยเมซี่ ถ้ามันอร่อยเนี่ยรอบหน้าฉันจะได้สั่งบ้าง พอเมซี่กินเข้าไปนางก็บอกว่าอร่อยฉ่ำมากผ่าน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 นางก็เลยตัดสเต็กเนื้อมาให้กล้วยลองชิมดูบ้างค่ะ ว่ามันจะเป็นยังไงกล้วยจะชอบเหมือนนางไหมโอเคโอเคเดี๋ยวฉันจะลองชิมดูนะพอกล้วยลองชิมเข้าไปเท่านั้นแหละอือหือฉ่ำเหมือนที่นางบอกจริงๆเลยค่ะโอเคเดี๋ยวงั้นรอบหน้าฉันจะสั่งบ้าง แล้วกล้วยก็จะมากินตับของกล้วยต่อไม่รอแล้วนะ ช่วงนี้พวกเราก็จะพากันกินไปแบบยาวๆเลยค่ะ เข้าสู่โหมดการกินแบบจริงจังกันเลย แล้วเมนูถัดไปของกล้วยกับอารีฟก็มาเสิร์ฟแล้วค่ะ นี่ก็จะเป็นพี่เดก็คือพิซซ่าตุรกีนะ ดูสิคะสองจานใหญ่ๆแบบนี้เลย จะกินยังไงหมดเนี่ยกล้วยก็เลยบอกกับอารีฟว่าไม่น่าเลยที่รัก เราน่าจะสั่งมาจานเดียวก็พอ แค่เมนูตับคลุกแป้งทอดเนี่ยฉันก็จะกินไม่หมดอยู่แล้ว เมซี่เธอมาช่วยฉันกินเลยนะ ดูสิคะทุกคนมันเยอะมากเลยนะ กินยังไงให้หมดเนี่ย มามามาอารีฟไหนๆก็ไหนๆแล้ว มากินโชว์แพ็คคู่กันเถอะพวกเรา โอ้โห อารีฟยัดหมดทีเดียวเลยกล้วยบอกให้กินโชว์เบาๆนะ จะมากินจริงจังอะไรกันตอนนี้อารีฟนั่นนั่นนั่นระวังสำลักนะ จะยัดเข้าไปหมดทีเดียวทำไมเนี่ย อารีฟก็เลยบอกว่าขอโทษครับพี่กล้วย อารีฟลืมตัว ดูสิดูสิหน้าแดงไปหมดแล้วเนี่ย ไหวไหมไหวไหมอารีฟ อาหารของเราก็ยังไม่หมดนะคะ ก็จะมีสลัดมาเพิ่มอีกสองจาน อ่ะเมซี่เธอลองชิมสลัดตัวนี้ดูซิว่าเธอจะชอบไหม มันจะค ล้ายๆกับแจ่วตุรกีที่กล้วยชอบกินนะคะมันจะมีรสเผ็ดด้วยนะอ่ะเดี๋ยวกล้วยลองชิมดูบ้างว่ามันจะเป็นยังไงมันก็อร่อยใช้ได้เลยค่ะเมนูที่ร้านนี้ไม่ต้องพูดเยอะมันอร่อยจริงๆค่ะอร่อยทุกเมนูเลยพระอาทิตย์อันร้อนแรงในที่สุดเธอก็ตกดินไปได้สักทีนะที่พนักงานเขาก็เลยได้เวลามาพับเก็บร่มลงไปให้พวกเราบรรดาลูกค้าเนี่ยได้ชื่นชมกับบรรยากาศท้องฟ้ายามค่ำคืนอันงดงามค่ะดูสิคะไซส์ของร่มเนี่ยมันใหญ่มากๆเลยนะเมซี่นางก็ปรบมือดีใจใหญ่เลยเหมือนได้ดูโชว์กายกรรมอะไรสักอย่างพี่พนักงานเนี่ยเขาก็แอบทำหน้างงนิดนึงนะคะแต่ความรู้สึกของกล้วยนะกล้วยก็แอบกลัวนะกลัวว่าตอนที่เขาหุบร่มนะมันจะหล่นมาทับหัวกล้วยเพราะว่ามันอยู่ใกล้โต๊ะมากจริงๆค่ะร่มอันเนี้ยเนี่ยพวกเราก็พากันดูเขาหุบร่มกันไปเพลินเลยค่ะดูดูดูยังเหลืออีกหลายอันเลยดูค่าเวลากันไปเรื่อยๆทานอาหารคาวเสร็จแล้วก็ต่อด้วยผลไม้เลยสิคะกล้วยก็ request เลยนะว่ากล้วยอยากจะทานแตงโมค่ะอาริฟก็รีบสั่งให้เลยอาริฟบอกว่าวันนี้ก็อยากจะทานอะไรก็สั่งได้เต็มที่เลยครบรอบแปดปีของเราทั้งทีก็ต้องกินเต็มที่ไปเลยสิคะกล้วยก็เลยบอกว่าโอเคโอเคงั้นไม่เกรงใจแล้วนะกล้วยก็เลยสั่งไอศครีมมาต่อกันเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลาไอศครีมก็จะมีสามรสนะเป็นรสช็อกโกแลตเลมอนแล้วก็วานิลาเมซี่บอกว่ามาลองชิมดูหน่อยถ้าอร่อยนางจะได้สั่งมาเพิ่มตอนนี้เมซี่อิ่มมากแน่นสุดๆไปเลยนะคะกล้วยก็เลยบอกเมซี่ว่าเดี๋ยวกินไอติมเสร็จเนี่ยพวกเราไปเดินย่อยกันนะจะได้กลับมากินใหม่ได้อีกนางก็เลยบอกว่า good idea รสสุดๆไปเลยจ้าอ่ะป้อนให้อาริฟกินบ้างอาริฟก็ชอบรสเลมอนนะคะแต่กล้วยดันไม่ชอบนะสิก็เลยป้อนให้อาริฟกินหมดเลยอาริฟก็โอเคสิคะชอบใจใหญ่เข้าทางเขาเลยแหละแล้วตอนนี้พวกเราก็พากันอิ่มจนหนังท้องตึงได้ที่กล้วยก็เลยชวนเมซี่ป่ะไปหาเดินย่อยกันตามประสาสาวๆกันเถอะพวกเราเอาเริ่มเลยเมซี่เดินย่อยปกติโลกไม่จำก็เลยต้องมาเดินแบบเดินแฟชั่นให้คนมันจำไปเลยสิเอิมแน่ใจนะบานาน่าดูสายตาที่ทุกคนมองมาหาพวกเราสิแน่ใจสิเมซี่คนเยอะแยะจะไปอายทำไมพวกเราเนี้ยมันมั่นหน้ามั่นโหนกกันอยู่แล้วเพราะทุกที่คือรันเวย์สำหรับผู้หญิงที่มีความมั่นใจอย่างพวกเราสองคนโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยหมุนอะไรกันนักหนาเนี่ยหัวสักกระเดียหมดแล้วฮ่าพอเถอะเมซี่เดี๋ยวสามีของพวกเราจะอับอายขายขี้หน้าคนอื่นไปซะเปล่าๆไปไปไปกลับไปนั่งที่เดิมที่เราจากมากันได้แล้วเดินย่อยกันเสร็จแบบนี้เดี๋ยวเราไปสั่งอาหารเพิ่มกันคนละทีสองทีกันดีกว่าสามีของเมซี่ก็เลยบอกว่าไม่ต้องจ้ะฉันสั่งให้เธอเรียบร้อยแล้วไอศครีมที่บานาน่าสั่งไปก่อนหน้านี้ไงที่เธอบอกอร่อยนะฉันสั่งมาให้เธอแล้วนะส่วนพวกผู้ชายเขาก็ไม่น้อยหน้าบรรดาเมียเลยเขาก็สั่งเป็นช็อกโกแลตลาวาเคียงคู่กับไอศครีมมาแบ่งกันทานค่ะขนมหวานประจำบริษัทเลยนะคะเนี่ยดูสิมีโลโก้ของบริษัทมาด้วยวันนี้กว่าพวกเราจะได้กลับก็เที่ยงคืนกันเลยค่ะทุกคนพวกหนุ่มๆเนี่ยเขาเมาท์มอยกันหนักมากอาริฟกับสามีของเมซี่เนี่ยเขาอายุรุ่นราวคราวเดียวกันเลยค่ะก็เลยจะคุยถูกคอกันเป็นพิเศษแล้วหนุ่มๆตุรกีเนี่ยก็ขี้เมาขี้คุยไม่แพ้สาวๆกันเลยนะราตรีนี้สำหรับกล้วยกับเมซี่ยังอีกยาวไกลแต่ถึงยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนถึงจุดนี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายค่ะ